ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และยังเป็นปกิณกะหรือบุญสุรา ส่งผลให้ดาวพระราหูจะมีกำลังที่เข้มแข็งที่สุดในรอบ สิบแปด ปี จึงนับว่าจะเป็นจุดที่ดาวพระราหูจะให้ทั้งคุณอนันต์และโทษมหันต์สำหรับดาวพระราหูในรอบนี้จะโคจรเข้ามาทับลัคนาเป็นเกษตรในเรือนตนของชาวราศีกุม จึงเปรียบเสมือนกับการกลับเข้ามาทำให้ชีวิตเข้มแข็งแข็งแกร่งกลับมาฟื้นฟูตัวตนในบ้านของตัวเองในรอบ สิบแปด ปี เอาล่ะ สิบแปด เดือนจากนี้ไปค่ะชาวกุมคะราหูจะนำพามาซึ่งโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภหรือมีเหตุการณ์พลิกผันแบบไม่คาดฝันเข้ามา และในขณะเดียวกันถือว่าดวงดาวจะเข้ามาเสริม ทำให้ตัวคุณจากนี้ไป จะมีปฏิภาณไหวพริบดี แก้ไขปัญหาได้สารพัด และก็จะมีดวงโชคดวงลาภแบบแปลกๆเข้ามาจะมีอำนาจเหนือกว่าผู้อื่น ถือว่าดาวพระราหูกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนให้ชาวกุมทั้งหลาย จะมีความมั่นคงแข็งแรง มีความมั่งคั่งและเติบโตมากขึ้น ที่สำคัญค่ะเมื่อดวงดาวได้ย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณ ก็แปลว่าราหูจะไม่ค้นทรัพย์อีกแล้วนะคะทำให้จากนี้ไปนะคะ เจ้าชะตาจะเหลือกินเหลือเก็บจะมีเงินสดในบัญชีมากขึ้นหรือจะเป็นช่วงที่คุณสามารถตั้งหลักตั้งตัวได้ อย่างไรก็ตามอย่าลืมค่ะว่าดาวพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่ชาวกุมทั้งหลายจะต้องระวัง ก็คือประเด็นเกี่ยวกับความลุ่มหลงมัวเมา อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ อย่าไว้ใจคนเพราะความใจดีความสงสาร อย่าไปทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ระวังจะถูกโกงถูกหลอกใช้ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์แล้วได้บาป เอาล่ะบางท่านนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะอ้วนง่าย น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นไว เพราะการกินดีอยู่ดีจนเกินไปนะคะ